โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox ครับแอป All Star นะครับในวิดีโอนี้ครับก็มาแจกโค้ดนะครับแล้วก็มาบอกข่าวสารนะครับว่าอัปเดตช่วงเมื่อไหร่นะครับก็ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์ให้กับผมคนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับทุกคนก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับประมาณ สี่ห้า วันนะครับก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่เนี่ยแหละครับผมพักผ่อนพักผ่อนโอเคเรามาเริ่มที่โค้ดกันเลยนะครับโค้ดเนี่ยนะครับมันต้อง on ทั้งหมด ห้า นาทีนะครับทุกคนแล้วก็ต้องมีเลเวลอยู่ที่ สี่สิบ ขึ้นไปนะครับทุกคน สี่สิบ นะขึ้นไปถึงจะใส่โค้ดที่ได้นะครับสำหรับโค้ดนะครับก็ชื่อว่า sorry for delay นะครับผมอ่านี่อันนี้ก็จะได้มาทั้งหมดอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ Stardust กับ ห้าพัน gem นะครับนี่ฮะอันนี้นะก็อย่าลืมใส่กันด้วยนะครับทุกคน on ให้ครบ ห้า นาทีนะครับเรียบร้อยนะครับก็ใส่กันไปก็จะได้มาคราวนี้เรามาพูดถึงว่าอัปเดตหน้าจะมาเมื่อไหร่นะครับซึ่งอัปเดตหน้านะครับจะมาเมื่อกล่องพร้อมแต่ผมคิดว่ากล่องเขาน่าจะพร้อมแล้วแหละนะครับก็คือเดี๋ยวจะเป็นประมาณช่วง weekend นี้นะครับก็จะอัปเดตแล้วนะครับกล่องทุกกล่องนะครับที่ทุกคนนั้นมีนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องที่ทุกคนให้กันนะครับส่งของขวัญให้กันหรือว่าไอ้กล่องที่ สุ่มจาก Stardust รายวันหรืออะไรพวกนี้นะครับไอ้พวกนั้นน่ะมันจะเปิดได้นะครับผมก็ให้เปิดกันเร็วๆนี้นะครับวันที่ประมาณวันวันวันเสาร์ไม่ก็อาทิตย์นะครับทุกคนไม่วันเสาร์ก็อาทิตย์เนี่ยเราก็จะได้อัปเดตกันคราวนี้แต่ละตัวนะครับก็คือหน้าปกคลิปของผมเนี่ยก็จะเป็นอย่างโทจิใช่ไหมเออไอตัวละครนี้แน่นอนว่ามันมาแน่นอนอย่างที่ผมให้ทุกคนนั้นได้ดูไปว่ามันมี spoil มาใช่ไหมเป็นภาพ spoil ของของแต่ละคนใช่ไหมทุกคนก็จะให้ดูอีกรอบนึงนะฮะอย่างภาพนี้ทุกคนก็คือมันจะมีด้านด้านซ้ายก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นตัวละครไหนด้านขวาก็จากเรื่องอะไรกูลหรืออะไรนี่แหละนะครับก็นี่อันที่ทุกคนนั้นเดากันต่อมาคือโทจิก็ที่เป็นเงาอันนี้นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นโทจิแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าด้าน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 ตรงช่วงหัวไหล่เขาเนี่ยมีมีเหมือนเป็นสัตว์นะครับผมหรือว่าตัวอ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่ามารอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอยู่ตรงไหล่แล้วคราวนี้มันก็สามารถเอาอาวุธออกมาได้ซึ่งผมดูไปเมื่อเมื่อประมาณสักสองสามเดือนก่อนนะครับไอ้ไอ้ที่มันมันมาช่วงแรกๆนะครับเออช่วงที่ย้อนอดีตนะทุกคนก็ตัวละครนี้ผมคิดว่ามาแน่แล้วก็ได้เล่นกันแน่นอนนะครับซึ่งกล่องเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกล่องใหญ่สุดนะครับส่วนกล่องอ่าสองสามเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกกล่องอันนี้หรือเปล่าเนี่ยพวกเนี้ยไอ้ด้านซ้ายด้านขวานี่ก็ต้องรอติดตามกันดูวันอ่าไม่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็เป็นวันจันทร์นะครับก็ลองดูกันนะว่าจะมาช่วงเมื่อไหร่นะครับและในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนมาอัปเดตกันเฉยๆสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับว่ามันจะอัปเดตช่วงเมื่อไหร่นะครับแล้วก็มาแจกโค้ดกันด้วยเพราะว่าไอ้โค้ดเนี่ยหลายๆคนน่าจะยังสุ่มโกคูร่าง Ultra Instinct ไม่ได้แล้วก็ช่วงนี้นะครับเขาจะ force ตัวละครที่เป็นพวกวัตถุดิบนะครับในการ อีโวของจีเลนกับโกคูเนี่ยนะครับแล้วแล้วก็ไอเนี่ยเข้ามาในแบนเนอร์ Z ฉะนั้นใครที่ติดตามอยากจะสุ่มเนี่ยก็อย่าลืมที่จะเช็คทุกๆชั่วโมงด้วยเพราะว่าตัวละครที่จะ force เนี่ยมันก็จะมีวันที่มันจะหายไปสักพักแล้วก็ถ้าอยากจะเข้าอีกรอบหนึ่งก็คือต้องให้ตัวของเจ้าของเซิร์ฟหรือว่าแอดมินเนี่ย force นะครับหรือว่าบังคับตัวละครเข้าตู้นะครับทุกคนก็รอติดตามกันดูว่าทุกคนนั้นต้องการอะไรก็ลองมาดูเช็คๆทุกชั่วโมงที่ตู้ Z กันดูนะครับในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยผมในวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย